บทที่ 7 ความลับของเจ๋อหยวน กู้เจ๋อหยวน นายน้อยสำนักยุทธหวี่ชวง หรือผู้สืบทอดตำแหน่งประมุขพรรคม่านเมฆาคนต่อไป ตระกูลกู้มีกู้เจ๋อหยวนเป็นทายาทเพียงคนเดียว นั่นก็เพราะหลังจากคลอดเจ๋อหยวนน้อย ประมุขพรรคก็ตายลง เนื่องจากเจ๋อหยวนเล็กเกินไป จึงถูกชะลอการแต่งตั้ง โดยมีสภาผู้อาวุโสคอยดูแลเรื่องภายในพรรคให้เป็นการชั่วคราว ต่อมาเมื่อกู้เจ๋อหยวนอายุย่างเข้า 25 ปี ซึ่งเป็นวัยสวมกวานที่สามารถสืบทอดอำนาจเป็นเจ้าสำนักหวี่ชวงคนต่อไปได้ คาดไม่ถึงว่าหนึ่งในสภาผู้อาวุโสจะมีหนอนบ่อนไส้ ทราบในภายหลังว่าผู้อาวุโสหลิวคอยบงการทุกอย่าง แม้แต่การตายของประมุขพรรคคนก่อน หรือที่หมายถึงบิดาของเจ๋อหยวนก็ดูมีลับลมคมใน แน่นอนว่าบาดแผลบนร่างกายของเจ๋อหยวน ที่ทิ้งแผลเป็นไว้ให้ดูต่างหน้าจวบจนทุกวันนี้ นั่นก็คือหนึ่งในความต้องการของผู้อาวุโสหลิว หลังจากรอบทำร้ายเจ๋อหยวนสำเร็จ นายน้อยสำนักอีชวงอย่างเจ๋อหยวนถูกลากขึ้นเกวียนม้ามาทิ้งที่หุบเขาแห่งนี้ การพลัดตกจากที่สูงทำให้สมองกระทบกระเทือนอย่างหนัก ไม่ตายก็นับว่าสวรรค์เมตตา อย่างนั้นก็ไม่แปลกที่คราแรกเจ๋อหยวนจะจำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ชื่อแท้ของตัวเอง ว่ากันตามตรง หากไม่ได้เฮ่อจิ่วหลิงช่วยเหลือไว้ ในโลกนี้อาจไม่มีนายน้อยกู้เจ๋อหยวนให้ใครจดจำได้อีก แต่หลังจากถูกจิ่วหลิงทุบหัวด้วยผลฟักทองป่าในคืนวันนั้น เจ๋อหยวนมีอาการปวดหัวอย่างประหลาด เขากระเสือกกระสนเข้าไปในป่า กระทั่งหมดสติไปชั่วยามหนึ่งเต็มๆ ครั้นตื่นขึ้นมาใหม่ ความทรงจำที่เคยสูญเสียในตอนแรก กลับแทรกซึมเข้ามาปานสั่งได้ นั่นทำให้เจ๋อหยวนรู้สถานะของตนอย่างแจ่มแจ้ง ในตอนนั้นเจ๋อหยวนไม่รอช้าที่จะกลับไปทวงตำแหน่งประมุขพรรคคืน ครั้นเดินเท้ากลับไปถึงหน้าสำนักอุ๋ยชวง กลับฉุกคิดได้ว่าหากจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง และเตรียมพร้อมอะไรหลายอย่างให้ดีกว่านี้ ยอมรับว่าเจ๋อหยวนวู่วามเพราะโทสะที่ลุกโหมดั่งไฟแผดเผา หากบุกเข้าไปตอนนี้ นอกจากสู้ใครไม่ได้ ท่านแม่กับท่านย่าอาจเป็นอันตราย ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกท่านทั้งสองจะเป็นอย่างไรบ้าง คิดตกแล้วทันใด เจอหยวนล่าถอยออกมาจากสำนักอีชวงราว 2-3 จั้ง ซุ้มทหารไม่ไกลกันนี้ มีคนดื่มด่ำสุราในยามราตรี เสียงคุยโวดังโหวกเวกน่ารำคาญ แต่เมื่อหนึ่งในนั้นหันกลับมาเห็นเจ๋อหยวนที่พยายามพรางตัว ทว่าต่อให้ปลอมแปลงรูปร่างหรือใบหน้าขนาดไหน คนที่เคยรับใช้ใต้บัญชานายน้อยก็สามารถจำผู้เป็นนายได้ในปราดเดียว นั่นจึงเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบปีหลังจากที่เจอหยวนหายตัวไป ทหารที่มีหน้าที่เฝ้าป้อมปราการของสำนักอีชวงในยามวิกาลสร้างเมาในบัดดล พวกเขาลอบพบเจอหยวนเป็นการส่วนตัว หนึ่งก็เพื่อแสดงเจตจำนงว่ายังภักดีต่อตระกูลกู้หาใช่ตระกูลหลิว คำพูดของชายทั้งสี่ทำให้เจอหยวนมองเห็นแสงสว่างในการกลับมาทวงคืนตำแหน่งประมุขพรรคม่านเมฆา ซึ่งเป็นเกียรติที่บิดาของเจอหยวนเป็นคนก่อตั้งด้วยความยากลำบาก เช่นนั้นจะอนุญาตให้คนแซ่หลิวฉกชิงไปง่ายๆได้อย่างไร เจอหยวนในตอนนี้ดูมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้น ทหารทั้งสี่เริ่มคาบข่าวคราวนี้ไปแจ้งเม่ยเหนียงฮูหยินเป็นคนแรก ซึ่งเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดกู้เจ๋อหยวน ยามนี้เม่ยเหนียงฮูหยินอยู่ในฐานะตัวประกันร่วมสำนัก ท่านย่าของเจ๋อหยวนที่แก่ชราก็ไม่ถูกละเว้น การเป็นอยู่ค่อนข้างอัตคัดขัดสนและมีกินมีใช้ค่อนข้างจำกัด ทว่าในความเห็นของเจ๋อหยวนรู้สึกว่าในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่ ผู้อาวุโสหลิวคงเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าจึงไม่ได้สังหารเม่ยเหนียงฮูหยินกับผู้เฒ่ากู้ ระหว่างนี้ทหารเหล่านั้นก็ค่อยๆรวบรวมกลุ่มสหายทหารคนที่ยังมีใจภักดีต่อกู้เจ๋อหยวนเพื่อร่วมช่วงชิงอำนาจกลับคืนมา บัดนี้คลื่นลูกใหม่กำลังก่อตัวขึ้น โดยที่ผู้อาวุโสหลิวไม่รู้เรื่องรู้ราวแม้แต่น้อย หลังจากจัดการทุกอย่างค่อนข้างลงตัว วูบหนึ่งที่สมองโล่งโปร่ง เจอหยวนแอบนึกถึงจื่อเฟิงกับเถียวมี่ ปกติเด็กทั้งสองไม่ค่อยได้รับการดูแล หากเจอหยวนไม่หาข้าวหาปลาให้กิน ก็แทบไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย แม้ว่าเจอหยวนจะเริ่มเกลียดจิ๋วหลิงจนเข้ากระดูกดำก็ตาม บุญคุณก็ส่วนบุญคุณ ความเกลียดชังก็ส่วนความเกลียดชัง เจ๋อหยวนระลึกไว้ในใจเสมอว่าตลอดระยะเวลา1 ปีเต็มที่คอยเป็นเยี่ยงทาสรับใช้รองมือรองเท้าให้แก่นาง นั่นก็นับว่าได้ทดแทนบุญคุณไปแล้ว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป หัวเด็ดตีนขาดอย่างไร ก็จะไม่ยอมให้สตรีอ้วนดำแบบนางกดขี่ข่มเหงอีก ด้วยฐานะนายน้อยสำนักอีชวง ไม่สั่งให้คนไปตัดหัวนาง ก็นับว่าบุญโขแล้ว ครั้นตกลงปลงใจกับตัวเองเสร็จ เจอหยวนมุ่งหน้าลงเขากลับไปที่หมู่บ้านวูผิงอีกครั้ง ทว่าระหว่างเดินผ่านพงไพรเขียวขจี เห็นกวางฝูงหนึ่งกำลังยืนกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อย ด้วยนึกห่วงใยสองแฝดจึงลากกวางติดมือสักตัวกลับไปด้วย การหวนคืนในครานี้มิใช่เพื่อกลับไปหาจิวหลิง แต่เพื่อหวนกลับไปขอสองแฝดมาเลี้ยงดู เจอหยวนวางแผนไว้ว่าเมื่อยึดสำนักหวี่ชวงได้สำเร็จ สำนักยุทธที่กว้างใหญ่และแสนสุขสบายจะเป็นบ้านหลังใหม่ของเด็กทั้งสอง ด้วยระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา เจอหยวนค่อนข้างได้เรียนรู้อุปนิสัยของเฮ่อจิวหลิงได้เป็นอย่างดี นางมองว่าบุตรทั้งสองเป็นเหมือนต้นเหตุที่ทำให้นางถูกตระกูลเหิงขับไล่ออกมา พลังควบคุมฟ้าดินของจื่อเฟิงกับเถียวมี่ก็ถูกมองเป็นข้อด้อย ซึ่งผิดกับเจ๋อหยวนที่มองความผิดปกติเหล่านั้นเป็นพรสวรรค์พิเศษที่ทวยเทพอำนวยพรให้ จากประสบการณ์ 24 ปีที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงสำนักยุทธต่างๆ กู้เจ๋อหยวนเชื่อเหลือเกินว่าหากแฝดทั้งสองได้รับการฝึกฝนอย่างดี ภายภาคหน้าจะต้องเป็นยอดยุทธไร้เทียมทานที่ใต้หล้านี้ไม่มีใครต่อกรได้อย่างแน่นอน เพราะไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะสามารถควบคุมดินควบคุมน้ำได้ ยอมรับว่าเจ๋อหยวนเตรียมเงินไว้หลายตำลึงทองเพื่อแลกกับสองชีวิต ด้วยความเห็นแก่ตัวของจิ๋วหลิงที่ไม่เคยเห็นหัวใคร นอกจากตัวเองจะต้องยอมรับและยอมขายลูกแลกเงินแน่ๆ ไม่เพียงเท่านั้น เดาว่านางคงจะดีใจจนหุบยิ้มไม่ลงเสียด้วยซ้ำที่มีคนมาเอามารหัวโขนพวกนี้ไปจากนาง ตลอดมาเจ๋อหยวนสัมผัสได้ว่าจิวหลิงไม่เคยยินดีที่มีจือเฟิงกับเถียวมี่ นางทำอย่างกับไม่ได้เห็นเจ้าแฝดเป็นลูกในไส้ เจ๋อหยวนที่เป็นคนจิตใจดีโดยพื้นฐาน มีหลายครั้งที่อดสงสารเด็กทั้งสองไม่ได้ แค่คิดก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา หากจือเฟิงกับเถียวมี่กลายเป็นลูกแท้ๆของเจ๋อหยวน นั้นจะดีขนาดไหนกันนะ คาดไม่ถึงเมื่อเจ๋อหยวนเดินผ่านทางลาดชันลงมาถึงสันเขา จะได้ยินเสียงร้องฮัมเพลงด้วยภาษาแปลกๆ ใบหน้าเจ้าของเสียงอันไพเราะเพราะพริ้ง ยิ้มแย้มผิดธรรมชาติ ครั้นลอบสังเกตให้ดี จึงพบว่าสตรีที่นั่งขุดมันฝรั่งอย่างเบิกบานใจ คือเฮ่อจิวหลิง สตรีอำมหิตที่เขาเคยรู้จัก เหตุไฉนเฮ่อจิวหลิงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าถึงได้ผิดแผกแปลกไป กู้เจ๋อหยวนไม่คุ้นชินเอาเสียเลย เมื่อใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะสาวเท้ายาวๆไปแสดงตัวต่อหน้านาง หากเป็นจิ๋วหลิงคนเดิม นางจะต้องด่ากราดรัวเร็วจนหูแทบมอดดับอย่างแน่นอน ทุกอย่างไม่เป็นดังคาด นอกจากเฮ่อจิ่วหลิงไม่ชักสีหน้าซอแววดูแคลน ดวงตาที่มองมายังเจ๋อหยวนก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน มันเต็มไปด้วยกระแสแห่งความเห็นใจ อีกทั้งน้ำคำที่นางพูดเต็มไปด้วยความประนีประนอมให้ความรู้สึกห่วงใยมากกว่าร้ายกาจ ความใคร่รู้จำนวนหนึ่งหนักอึ้งอยู่ในใจเจ๋อหยวนในบัดดล เพราะความอยากรู้อยากเห็นทำให้เจ๋อหยวนต้องแสร้งเป็นคนโง่เง่าเหมือนอย่างเคย เขายินดีเดินตามหลังนางอย่างว่าง่าย แม้ว่าตอนนี้ความทรงจำทั้งหมดจะกลับมาแล้วก็ตาม พอกลับถึงบ้าน สิ่งที่เด็กแฝดพูดก็ยิ่งทำให้เจ๋อหยวนมั่นใจมากว่าเฮ่อจิ่วหลิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เฮ่อจิ่วหลิงคนเดิม บางทีอาจมีเรื่องลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้นก็ได้ แต่จะมีเรื่องเหนือธรรมชาติพวกนั้นเกิดขึ้นจริงๆหรือ เจ๋อหยวนแอบมองจิ่วหลิงอย่างนึกพิจารณา เขาไม่ใช่คนโง่คนเดิมที่มองอะไรไม่ออกเลย ครั้นตกเย็นเมื่อได้กินอาหารรสมือแปลกๆ ทว่าอร่อยลึกล้ำจนน่าพิศวง กู้เจ๋อหยวนก็รู้แล้วว่าสตรีที่นั่งอยู่นี้ไม่ใช่คนที่เขาเคยรู้จัก เหตุใดถึงรู้ได้รวดเร็วปานนั้นนะหรือ ก็เพราะเฮ่อจิ่วหลิงคนเดิมไม่มีทักษะในการทำอาหาร เกลียดค้านตัวเป็นขน ไร้หัวการค้า ไม่รักษาคำพูด ที่สำคัญคือปากคอเราะร้ายจนติดเป็นนิสัย ไม่มีทางที่จิ่วหลิงจะวางแผนการใช้ชีวิต อีกทั้งยังลั่นวาจาว่าจะช่วยทำมาหากิน แววตาที่นางมองดูเด็กๆ เต็มไปด้วยความเอ็นดูมากกว่าหมิ่นเหม่ นั่นก็แน่ชัดแล้วว่านางไม่ใช่คนเดิม กู้เจ๋อหยวน ที่แท้ท่านก็รู้ตั้งนานแล้วว่าข้าไม่ใช่เฮ่อจิ่วหลิงคนนั้น จิ่วหลิงมองบุรุษที่นั่งอยู่ตรงหน้าด้วยแววตาอึ้งๆ นางมั่นใจว่าเป็นคนเก็บความลับเก่งมาก ไม่คิดว่าจะถูกจับได้ตั้งแต่วันแรกที่พบกัน อย่างนั้นในคืนนั้นที่มีเงาปรากฏอยู่ที่หลังบ้าน คงไม่ใช่ผีสางหรือโจรป่า แต่เป็นคนจากสำนักอุ๋ยชวงของเจ๋อหยวนสินะ ความลับของข้าก็มีเพียงเท่านี้ และความลับของเจ้าเล่า เจ๋อหยวนมองหน้าจิ่วหลิงอย่างคาดหวังเอาคำตอบ เขารอมาเนิ่นนานที่จะฟังเรื่องราวของนางบ้าง แม้เขาจะรู้มากมายเอาปานนั้น แต่ไม่เคยคิดเปิดโปงนาง ยังคงเฝ้ารอวันที่นางจะเปิดใจเล่าด้วยตัวเอง ทว่ารอแล้วรออีกก็ไร้ซึ่งวี่แวว ในเมื่อวันนี้สบโอกาสให้ถาม มีหรือที่เจ๋อหยวนจะปล่อยผ่านง่ายๆ